ดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม House of Legacy นะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับการก่อร่างสร้างตัวนะครับในอาณาจักรหนึ่งของราชวงศ์จีนนะครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยจะได้รับในส่วนของคนบุคคลหนึ่งนะครับ ที่มีอดีตเป็นคนในตระกูลชั้นสูงได้เกิดเหตุการณ์กบฏขึ้น เลยทำให้ตระกูลนั้นล่มสลายไปนะครับ แล้วเราก็จะเป็นผู้เหลือรอดเพียงคนเดียวนะครับ เพื่อที่จะมา ก่อร่างสร้างตระกูลขึ้นมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูกันเลย เราอยู่ในหน้าของการสร้างตัวละครแล้วนะครับ แล้วนี่คือรูปร่างหน้าตาของตัวละครเรานะครับ เป็นตัวละครเริ่มแรกนะครับผม ที่จะให้เราใช้ในการ ปั้นตระกูลขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่มาดูรูปร่างหน้าตาก่อนนะฮะ โอเคครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของตัวละครเรานะครับ เมื่อกี้ไปสร้างมา มีรูปหล่อป่ะ ในส่วนของด้านของ ability นะครับผมความสามารถนะครับผมจะเลือกเป็น ผู้รู้กว้างขวางนะครับ ก็คือ น่าจะเพิ่ม stat ในเรื่องของอินนะครับผมความรู้ใช่แล้วก็ พวกนี้จะเป็นพวกติดลบหมดเลยนะฮะนี่ จะมีไม่มีอาวุธในการต่อไม่มีฝีมือในการต่อสู้นะครับไม่ถนัดการค้าร้องเพลงเพี้ยน ดวงตกแล้วก็ชื่อเสียงเลวร้ายนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมจะเอาไว้อยู่ก็คือรูปลักษณ์นะฮะต้องอย่างน้อยๆก็ น่ามองนิดนึงก็ธรรมดาก็โอเคครับเรามาดูที่ชื่อเลยดีกว่า สกุลโจ คนแรกชื่อเอ้ยอันนี้นามสกุลแล้วเนี่ย โจ ชื่อว่า ยวนซอโจ <coughs> โอเค และนี่ก็คือชื่อของตัวละครเราในส่วนของบ้านเกิดนะครับผม เราจะมาเลือกบ้านเกิดกัน นี่คือแผนที่ทั้งหมดของอาณาจักรนี้นะครับ ก็ถ้าให้ผมเลือกบ้านเกิด เราอาจจะเป็นตระกูลที่ไปอยู่ไกลห่างไกลจากเมืองหลวงหน่อยตรงนี้น่าจะเป็นเมืองหลวงนะตรงกลาง เราจะไปเลือก ในส่วนของที่อยู่ในส่วนของที่มันอยู่ห่างไกลเลย จะเป็นคุณชายทางใต้หรือทางเหนือดี ผมว่าเราไปเป็นคุณชายทางเหนือดีกว่า นี่เลยเฉิงตู่ นี่ฮะเฉิงอู่โอเคไกลเกินมองไม่ชัด บ้านเกิดเราจะอยู่ที่มณฑลเฉินหลิวเฉิงอู่นะครับผม นี่คือ โปรไฟล์คร่าวๆของ นายน้อยของเรานะครับไป โอเคครับ แล้วก็เข้ามาถึงในส่วนของคฤหาสน์ของเราแล้วนะครับ ที่เมืองเฉินอู่นะครับผม คุณชายน้อยของเรานะครับ ชื่อว่า อะไรวะ ยวนซอคุณชายได้ของเราชื่อว่ายวนซอนะครับ นี่คือสภาพของคฤหาสน์เก่าของเรา สภาพมันค่อนข้างที่จะ เลอะเทอะน่าดูเลยฮะ โอเค ซึ่งอันดับแรกเลยเราก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ เรามาดูหน้าต่างข้างล่างก่อนเลย เราไม่มีเงินตรงนี้มีเงินไหม เงินศูนย์ทองศูนย์นะครับผม อันนี้คือผู้ติดตามแล้วก็เป็นทาสนะฮะ ซึ่งเราไม่มีเลยสักนิดหนึ่ง นี่คือระดับเป็นระดับของชนชั้นนะครับ ระดับหนึ่งนะครับเป็นของขุนนาง หรือไม่ก็เป็นของตระกูลนี่แหละ ใช่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ขั้นของตระกูลนะครับ เป็นขั้นต้นนะฮะในชื่อเสียงของเราทับ20นะครับ เป็นศูนย์นะครับผม อันนี้คือ รายละเอียดของคฤหาสน์ของเรานะครับ ก็จะมีเป็นสมาชิกในคฤหาสน์ก็จะมีแค่ผม1คนนะ ค่ารับใช้เราไม่มีนะสภาพแวดล้อมติดลบ13นะก็ไม่แน่ <laughs> ความปลอดภัย2ความสะดวก20นะครับ โอเคเลยอันดับแรกเลยนะเรามาดูกันก่อนว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง โอเคเรามาดูหน้าต่างข้างล่างก่อนตรงนี้จะเป็นปีวันเดือนปีนะครับผมแล้วก็ความเร็วการเร่งนะครับโอเคผมขอสต็อปไว้ก่อน ทีนี้ ตรงนี้จะเป็นการก่อสร้างนะฮะ ทำการ ถอนหลกหญ้าก่อนนะฮะ หญ้าในคฤหาสน์เราเยอะเกินไปละ อันนี้เหมือนมีของเก่าเลยนะในคฤหาสน์เราอะโอเคผมว่า เราจะเอาไปขายเราจะเอาไปเก็บดีอะ ขายมันก็ได้เงินตั้งต้นมาผมว่าเอาไปขายก่อนก็ได้นะขายก่อนขายก่อนตัวนี้อักษรจิตขายก่อนฮะ โอ้ อันนี้มันเครื่องรางนี่ว่ะเครื่องรางนี้มันบวกโชคลาภเลยนะครับอันนี้ผมว่าจะเก็บไว้ในส่วนของนี่เครื่องหอมนะครับเราจะขายทิ้งไป ไอของที่มันไม่ใช่ของสวมใส่นะฮะเราจะขายทิ้งให้หมดเลยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้คฤหาสน์เราเริ่มดูเป็นที่อยู่อาศัยมากขึ้นแล้วตอนนี้เราหลังจากที่เราขายของที่เราพบเจอในการรื้อ วัชพืชในคฤหาสน์นะครับผมเรามีเงินอยู่ประมาณ 15,000 เสร็จแล้ว เราจะไปดูกันว่า ในเมืองนะฮะมณฑลเฉินหลิวนะครับผม นี่คือเมืองหลวงเมืองใหญ่นะฮะคล้ายๆกับเป็นเมืองหลวงของมณฑลนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้าง โอเคแล้วเรามาถึงละ นี่คือสภาพในเมืองหลวงนะ ดูสงบสุขดีนะครับเมืองนี้ มาดูกันในส่วนของตรงนี้ครับ ส่วนของตรงนี้เป็นเกี่ยวกับพวกจำพวกร้านค้านะฮะมีร้านค้าร้านเครื่องหอมร้านผ้า หอสวนไผ่นี้จะเหมือนหอที่เอาไว้เที่ยวหรือเปล่าฮะ โอเค ตลาดม้า ร้านน้ำชาร้านวัตถุดิบโอเคตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นส่วนของร้านค้าน่าจะเป็นตำหนักของเจ้าเมือง ใช่สวยมาก ability ของตัวละครเรานะฮะมีความรู้60ที่เราเอามาเป็นคุณชายที่ฉลาดหลักแหลม อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะ ทำการ รับเขียนจดหมายนะครับผม ซึ่งการรับเขียนจดหมายนี้หน้าต่าง NPC พวกนี้นะฮะ เขาจะมีการขอความช่วยเหลือให้เราเขียนจดหมายให้นั่นนี่ไงฮะก็อย่างที่รู้ว่าสมัยก่อนเขายังไม่ได้แบบทุกคนไม่สามารถเรียนได้อะไรเงี้ยคนที่เรียนได้ก็จะมีแค่แบบ ตระกูลคนนงคนนาง คือขึ้นแจ้งเตือนมานะครับผม คุณชายของเรานะครับบอกว่าตระกูลของเรานะครับขาดแคลนธัญพืชนะครับผมต้องซื้อนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อธัญพืชกันก่อนโอเคตอนนี้เรามีแค่คนเดียวแล้วก็ซื้อมาเต็มเลยก็ได้7อันนะซื้อมา เงินเรามีเยอะอยู่ไม่เป็นไรฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ขึ้นมานี้ก็คือการทำงานนะครับผม ตรงนี้ในแต่ละร้านนะฮะนี่จะเริ่มคุณชายทำงานนะครับผมแล้วเหมือนรายได้วันนี้เราก็ได้ประมาณ400เหรียญทอง นี่เขียนจดหมาย เรียบร้อยฮะ ใน quest มันจะต้องให้เราเขียน2ครั้งนะครับ นี่อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยฮะรับ quest เรียบร้อย ก็จะเป็นรูปถุงนี้ก็คือการซื้อมานะครับ รูปถุง นี่มันก็จะมีบอกว่าราคาประมาณ 80% ของตลาดก็คือ ราคามันถูกกว่าตลาดนั่นเองครับเราก็ซื้อมาเลย แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะขายนะครับเราก็ขายกับคนที่มีรูปของทองนะฮะ นี่ขายได้ 110% ก็คือเราได้กำไรแล้วนะนี่ นะการค้าก็เรียบร้อยครับ ต่อไปเขาจะให้เรารับสมัครคนสนิทในเมืองนะฮะรับสมัครก็คือการจ้างคน ซึ่งเราสามารถคลิกดูที่ NPC ได้แล้วก็จะขึ้นมาเป็น stat นะครับผม นี่เลยนะคนนี้มี skill ในการค้าอยู่นะครับ ซึ่งเรามีความรู้อยู่แล้ว ตรงคนนี้มี skill การค้า จริงๆผมอยากได้คนที่มี skill กำลังด้วยแต่ว่าเอาคนนี้ไปก่อนก็ได้ การค้าเยอะดิ โอเค มันให้เราสร้างร้านค้า ซึ่งเดี๋ยวผมไปหาที่ที่ว่างก่อน ผมว่าสถานที่ที่ น่าสร้างที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นโซนนี้ เพราะว่าโซนนี้คือที่อยู่อาศัย นี่ ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งร้านค้าเราก็ต้องอยู่แถวนี้ เพราะว่า มันหาง่าย ใช่ นี่ กดเข้ามาที่ปุ่มสร้างก็จะมี ร้านค้าร้านทั่วไปให้เราอยู่ โอเค นี่เลย ร้านค้าร้านแรกของตระกูลเรา ตั้งนี้ แล้วเราก็อัปเกรดไปเลย ปึ๊ก แล้วก็อย่าลืมจ้างลูกจ้างด้วยนะครับ ซึ่งจ้างให้2คน ซึ่งเราจ้างแค่คนเดียวก็พอ โอเคครับ ซึ่งถ้าเราจ้างครบ2คนอ่ะ มันก็จะเพิ่มกำไรที่เราจะหาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินเราค่อนข้างที่จะมีน้อยอยู่นะครับต่อเดือน โอเค กำไรที่เราจะได้ก็คือ 2,600 ต่อเดือนนะครับ โอเคครับ แล้วเหมือนว่าตอนนี้เราก็อยู่ในเดือนที่3ของปีแรกที่เรา ทำการย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้แล้วนะครับผม เข้าสู่เดือนที่3แล้ว ซึ่งสิ่งที่เราจะทำก็คือการสร้าง ที่อยู่อาศัยของตัวละครเราก่อนนะ ก็คือนี่ ซึ่งเราต้องซ่อมแซมมันนะเพื่อจะอยู่ได้ เราก็ต้องกดมา แล้วก็ตรงนี้ ซ่อมแซมใช้เงิน 7,500 นะครับ ซ่อมไปเลยหลังนึงฮะ มันเป็นคอกม้าครับ เราซ่อมเลย โอเค ตอนนี้เราซ่อมคอกม้าไว้แล้วนะฮะ เพื่อในอนาคตแล้วก็จะมีคลังสินค้านะครับ ไม่ใช่ฮะ คลังสินค้าน่าจะเป็นอันนี้ นี่ นี่คือคลังสินค้าเราจะออกมาไว้ข้างนอก นี่คือตำหนักในของเรานะ ในอนาคตเราจะสร้างรอบๆนี้ เป็นตำหนักนอก โอเค ตรงนี้จะเป็นตำหนักใน หัวเมืองตอนนี้มีงานอะไรให้เราทำบ้างครับ นี่งานเขียนบทละครนะได้เงินเยอะมาก ได้ประมาณ400โอเค ไหนดูสิ เขาบอกว่าให้เรานะครับ แต่งงานหรือสมรสกับใครสักคนนะฮะซึ่ง คนที่เราจะ แต่งงานหรือสมรสด้วยจะต้องเป็นคนจากที่มี สถานะเป็นขุนนางเท่านั้นนะครับเราจะไม่แต่งกับสามัญชนนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ใช่วันนั้นตอนนั้นเราได้เครื่องรางมาเพิ่มโชคลาภ4นะครับเราใส่ไปก่อนเลย นี่ฮะ เรากลายเป็นคนมีโชคแล้วฮะตอนแรกเราเป็นคนดวงตกอยู่ใช่ไหมล่ะ เราเพิ่มมีโชคขึ้นมานิดนึงแล้วฮะ ต่อมาเป็นฝึกฝนนะครับ ไปที่เพิ่มของหนังสือแล้วก็เอาหนังสือให้เขาอ่านไปเลยโอเคซึ่งการอ่านหนังสือของตัวละครเราก็ใช้เวลานานอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ กว่าเขาจะเริ่มเข้าใจหมดทั้งเล่มนะซึ่งเราเอาเล่มใหญ่มาให้เขาเลย โอเคครับเหมือนว่าตอนนี้ ในที่ทำในที่เมืองหลวงเราตอนนี้ไม่มีงานอะไรให้เราทำตอนนั้นนอกจากเขียนจดหมายเอ้ยนี่ไงโผล่มาพอดีเลย ทำไปก่อนฮะเก็บตังค์ โอเคครับ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้คือการพนันนะครับนี่ แล้วเราก็เอาผู้ติดตามเราไปเขียนเลยเรียบร้อยเขียนอีก เอ้า ทำไมเป็นงั้นนะ <laughs> มันขึ้นมาบอกว่า ไปคิดคำนวณของเขาผิดเขาเลยไล่ออกจากร้าน อะไรของเขาวะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะงานที่ใช้สมองทำนี่ก็ เงินดีกว่าเสมอ ตอนนี้เรามีอยู่ 14,000 แล้วฮะนี่ใกล้จะสิ้นเดือนละวันที่24แล้ว ผมจะให้เขาทำไปเรื่อยๆ25แล้วครับวันนี้26แล้ว มันเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะ27แล้วครับ เดี๋ยวอีก3วันเราก็จะ ผัดเดือนใหม่แล้วนะ เงินที่เราหาได้โอ้โหเหมือนนายน้อยเราเหนื่อยแล้วฮะตอนนี้ นายน้อยเราทำได้แค่2งานแล้วก็เหนื่อยไปแล้ว นี่แล้วก็เริ่มเดือนใหม่แล้วฮะมาดูบัญชีกัน ก็เท่าเดิมครับ ร้านค้าเราก็ขายได้เท่าเดิมซึ่ง ผมว่ามันยังน้อยอยู่ตอนนี้เรามีเงิน 16,000 เดี๋ยวเราจะทำการ สร้างร้านค้าอีกหลังหนึ่งเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ว่าผมเปลี่ยนใจละ ผมจะทำการอันนี้ดีกว่าครับ ซื้อบ้านดีกว่าครับบ้านที่ราคาถูกถูกสุดก็ 30,000 เลยเหรอโอเคผมว่าเรากลับไปที่ร้านค้ากันก่อนดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราสร้างเกี่ยวกับร้านค้าอีกหลังหนึ่งดีกว่าฮะเพิ่มรายได้ให้กับตระกูลเรา ตอนนี้เราก็มีร้านค้า2หลังแล้วซึ่งเดือนหนึ่งเขาจะทำรายได้เราประมาณ 6,000 บาทนะฮะ แล้วก็ต่อมาเป็นเกี่ยวกับ การทำความรู้จักของ สตรีขุนนางนะครับผมซึ่งนี่เธอชื่อว่าเป็นธิดาของตระกูลคงนะครับเหยียนสื่อ กับซูหญิงนะครับชื่อว่าเฝินเออนะครับ เฝินเออ มันไม่ได้อะ เอาแล้วฮะ เหลือเตี้ยนโจนะครับนี่คือบุคคลในตระกูลของตระกูลเดียวกันกับเรานะครับตระกูลโจนะ เขาบอกว่าเขาเป็นบุตรหลานของตระกูลนะครับก่อนหน้านี้ที่เมืองแตกเขาก็ได้หนีมาเหมือนกันก็เลยพลัดพรากกันมานะครับ เขาจะกลับมาเพื่อ ช่วยฟื้นฟูนะฮะคนคนนี้เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อให้เขาใหม่ดีกว่า เขาชื่อว่าเหลือเตียนโจใช่ไหม จะตั้งให้เขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเรานะครับ ซึ่งเรามีชื่อว่า เขาอายุ19ปีซึ่งเท่าเราเลยนะคนนี้ มีความรู้58กำลัง18การค้า20เดี๋ยวผมจะให้คนนี้ เขามีพรสวรรค์เกี่ยวกับความรู้เยอะมากนะฮะ แสดงว่าสองคนนี้จะต้องเป็นสายวิชาการแน่นอน ก็คงไม่สามารถให้เขาไปออกรบออกอะไรได้นะเสี่ยงอันตรายมาก เพราะว่า skill การต่อสู้เขาน่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวนะ รักร่วมเพศชาย เดี๋ยวเราให้เขาไป ซื้ออาหารธัญพืชกินเนี่ยครับไม่ใช่กินซื้อมาไว้นะครับ โอ้ยเงินจะหมดแล้ว เฮ้ยใครอะหลิงหนิงโจ เป็นผู้หญิง รับมากันก็ได้ครับ หลงหนิงหลิงหนิงอะไรวะ หลงเป่ยโจหลงเป่ย หลงเป่ยมันชื่อผู้หญิงผู้ชายวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูสถานะของน้องกันก่อน น้องอายุแค่16ปีนะมีความรู้อีกแล้ววะอุ้ย ผมอยากหาคนที่มีกำลังอะ แต่เหมือนว่า ตระกูลเรานี่จะมีแต่คนฉลาดนะครับเนาะ มีแต่คนมีความรู้ ตอนนี้จะเป็นเดือนที่6แล้วนะครับใกล้จะเดือนที่7ละซึ่งสถานะการเงินของตระกูลเราก็ยังที่จะล่อยหลออยู่นั่นเอง แล้วก็ไปดูที่คลังของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัวละครเรา อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกเป็นน้องของเราสามารถเข้าไปทำการเกี่ยวกับ การปกป้องคลังสินค้าได้นะครับเวลาเคลื่อนย้ายใช่นี่หน่วยคุ้มกันโอเคเรียบร้อยครับ เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้เว้ย ส่วนตัวละครเรานั้นนอกจากมีความรู้แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ใช่ เราจะต้องทำความรู้จักกับ พวกขุนนางแถวนี้ด้วยนะครับที่เป็นคุณหญิงนะ เมืองนี้เหมือนจะไม่มีสาวๆเลยนะเราเข้ามาดูนี่ก่อน วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เราจะตั้งชื่อคฤหาสน์แล้วว่า โจ คฤหาสน์โจ เฮ้ยนี่ไงตระกูลคงอีกแล้วเหรอ อายุ24โอ้ อายุเยอะครับเฮ้ยแต่ว่าเราสามารถให้คุณชายน้อยคุณชายรองของเรา มาปฏิสัมพันธ์ได้นะนี่คนนี้ หานโย โอเคเรามาดูกันของคุณหญิงตระกูลคงนะครับเขามีความชอบอักษรวิจิตร ความรู้สึกดีต่อเราก็คือ2นะครับซึ่ง ถ้ามีความชอบเกี่ยวกับอักษรวิจิตร ก็น่าจะต้องซื้อ ของเกี่ยวกับอักษรวิจิตรนะครับผม อักษรวิจิตร นี่ไงอักษรวิจิตร อุ้ยแพงมาก ชิบหายแล้ว อันนี้เราก็ต้องคงอยู่คงไปไปก่อน โอเคครับตอนนี้เรากลับมาที่คฤหาสน์เราก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ quest นะครับที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีเป็นให้เราสร้างกำแพงคฤหาสน์5อันนะครับแล้วก็ซื้อบ้านพัก1หลังแล้วก็จะมีเป็นจัดงานสมรสซึ่งผมคิดว่าจัดงานสมรสนี่อาจจะต้องใช้เวลา สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ น่าจะเป็นในปีที่3ปีที่4ไปเลยนะผมคิดว่า ตอนนี้มันเดือนที่8ของปีที่1แล้วนะฮะ ตอนนี้ภาพรวมของตระกูลเรานะครับ ก็จะมีเป็น คุณชาย2คนของตระกูลนะครับแล้วก็คุณหญิง1คนนะครับต่อมานะครับ มาดูของรายการบัญชีของตระกูลเรานะเรารับทั้งหมดมา 6,000 ต่อเดือนนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายของตระกูลเราในเดือนที่แล้วนะครับ ใช้จ่ายไปประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับผมซึ่งจะเหลืออยู่ประมาณ 2,900 นะครับเข้ากระเป๋าเราของเดือนที่แล้ว โอเคครับแล้วก็ ผมคิดว่าสำหรับใน ตอนนี้นะฮะเราก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินทำความรู้จัก กับขุนนางของแต่ละตระกูลก่อนนะฮะแล้วก็รอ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 ได้แค่รอ รอจนกว่าเงินเราจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10,000นะครับแล้วก็รอจนกว่ามันจะมีการเรียกสอบขุนนางหรือไม่ก็ทำสงครามนะครับซึ่ง ทำเกี่ยวกับการเขียนไปก่อนฮะใช่เราต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นนักเขียนบทละคร แล้วเราหาตระกูลขุนนางเพื่อจะ make friend ด้วยดีกว่า อีกสักคน มันต้องการงานฝีมือนะ นี่ดังไม่ขาดสายด้วยเว้ยมีพรสวรรค์ เฮ้ยเมืองนี้มันไม่ค่อยมีขุนนางเลยยังไงวะ ไม่เจอเลยเว้ย อันนี้คือมาหูจับ นี่ตระกูลคงนะคุณชายตระกูลคง เราจะให้คุณ น้องเล็กของเรานะครับทำความรู้จักไปก่อนนะเพื่ออนาคตนะครับ ทักทายไปก่อนเลยเพื่ออนาคตนะ คุณชายตระกูลคงชอบอะไรฮะชอบพิณ แสดงว่า เป็นคนที่เก่งคีย์บอร์ดมากครับชอบพิณ อันนั้นไม่ชอบพิณ ตระกูลเรามีคุณชายยวนนะครับคุณชายหานแล้วก็เป็นคุณหญิงหลงเปย คุณหญิงเปย คุณหญิงเปยคุณหญิงเปยเหรอ ในระหว่างที่ผมรอเวลามัน วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะรอดักการทำงานด้วยนี่เขียนนิยายนะครับเขียนนิยาย เราจะได้พบเจอกับคนในตระกูลอีกคนนึงนะฮะชื่อว่าฉีมู่ คุณชายมู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อเขามาก่อน เพราะว่า มันต้องเป็นชื่อว่า คุณชายปานเฟย ปานเฟยคุณชายเฟยโอเค รับเข้ามาก่อนเลย คุณชายเฟยอายุ13ขวบ มีความรู้อีกแล้ว <laughs> ตระกูลเรามันตระกูลคนรวย ตระกูลคนรวยเลยวะตระกูลเรามันตระกูล คนฉลาดเหรอวะ มีแต่แบบ พรสวรรค์ความรู้ทั้งนั้นเลยฮะ แต่เหมือนคุณชายหานของเราจะดูดีที่สุดแล้วฮะในการต่อสู้ผมว่าเดี๋ยว ให้คุณชายหานไปเป็นทหารดีกว่าคุณชายหานเป็นทหารคุณชายซอเป็น นักวิชาการนะฮะส่วน น้องหญิงเปยกับ คุณชายเฟยนี่ อนาคตค่อยว่ากันเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ทั้งสองคนเลยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่วันที่20ของเดือน11แล้วนะครับผม ตอนนี้สถานะทางการเงินของเราก็พออยู่ได้แล้วนะตอนนี้ คุณชายของเราทั้งสองคนจะพักงานเกี่ยวกับร้านค้าไว้ก่อนนะครับจะไม่ไปรับจ้างแล้วนะ ใช่ตอนนี้รอฮะรอ ผลประกอบการจากร้านค้าเราค่อนข้างดีนะครับ ตระกูลมีสมาชิกใหม่1คน ซึ่งเราเพิ่งรับไปเมื่อกี้นี้อะไรวะ เฮ้ย งานฝีมือ18ธิดาชื่อฉีฝูลง จัดประลองยุทธเพื่อแต่งงานกับนางตระกูลลงเหรอแต่ว่าสถานะมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ค่าในของตระกูลคงนะคุณชายตระกูลคง ตามหาญาติแล้วพบโจรโดนปล้น อะไรวะ เอาเฮ้ยเผลอกดอะไรเนี่ยความจนนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ <laughs> อะไรขึ้นมากดทิ้งหมดเลย ผมว่าเดี๋ยวเราจะลดค่าใช้จ่ายลงก่อนนะ โดยการที่ อาจารย์ของคนนี้ให้เอาออกไปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราเลิกจ้าง เขาไปก่อนนะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งแรกๆก็ต้องประมาณนี้แหละฮะ เลยที่น้องอุ้ยโอ้โหเป็นคนที่อ่านหนังสือเร็วมากแป๊บเดียว 36% แล้ว คนนี้ล่ะ 24 คนนี้ล่ะ 63 โอเคได้อยู่ทุกคนเก่ง ทุกคนเป็นคนฉลาด ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆจนขึ้นปีที่2แล้วนะครับผมลืมดูเลย ขึ้นมาปีที่2แล้ว โอเค ตอนนี้นะครับสถานะของตระกูลเรานะครับเป็นตระกูลขั้นต้นอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ในระดับที่2แล้วชื่อเสียงนะชื่อเสียงของเราอยู่ในระดับที่2แล้วนะครับความปลอดภัยของ คฤหาสน์ของเราติดลบนะตอนนี้ อาจจะต้องเพิ่มกำแพงเพราะว่า ขอบเมืองมันพังหมดเลย เดี๋ยวผมอาจจะต้องใส่กำแพง ล้อมรอบคฤหาสน์นี้ไว้นะ ซ่อม เรือนหลักสักเรือนก่อนนะครับ 2,500 ไม่สักเดือนเลย2เรือนไปเลย อุ้ยทำไมแพง นี่ เพื่อที่จะเอาน้อง2คนเข้าไปอยู่คนละเรือน นี่ครับ ของพวกนี้มันจะช่วยในการสถานะของรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาความสุขนะครับ ของแต่ละคนในคฤหาสน์ซึ่งในอนาคตเราอาจจะต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ ใช่ เรียกว่าบางคนมันจะมีการเจ็บป่วยนะครับหรืออะไรทำนองนี้ โอเคตอนนี้เราปิดไปละ ตอนนี้เราฟื้นฟูเรือนหลักเรือนรองที่อยู่อาศัยเราฟื้นฟูขึ้นมาได้เพียงพอต่อจำนวน คนทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ ส่วนบัญชีตอนนี้รายได้เราเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วก่อนหน้านู้นเราได้ อยู่ประมาณ 2,900 ครับตอนนี้เราได้มา 5,000 แล้วนะฮะ โอเคเพราะว่าเราปลด ลูกจ้างออกไปคนนึง เรามาดูที่แผนที่หน่อย มันจะมีคนจากตระกูลลง คนจากตระกูลโจคือตระกูลเราแล้วก็ตระกูลคงซึ่งตระกูลขุนนางในแถบนี้มีแค่2ตระกูลนะครับไม่รวมตระกูลเรานะ อันนี้ ที่นาเขาขายทั้งหมด 38,000 ซึ่ง เรายังไม่มีตังค์เลย เดี๋ยวเราไป เยี่ยมชมหน่อยเยี่ยมชมคนตระกูลคงหน่อยฮะเอาคุณชายใหญ่เราไปเลย มีอยู่คนเดียวนะซีฟูลงคนอื่นน่าจะอยู่ในเมืองหรือไม่ก็ไปข้าราชการหมด อายุเยอะแล้วฮะ30แล้ว ต่อไปตระกูลคงฮะเราเอาน้องรองเราไปเยี่ยมฮะ ตระกูลคงมี ท่านหญิงซุยวีน แสดงว่าขี้วีนชัวร์เลยคนนี้ ความรู้แล้วกลยุทธ์แล้วก็คุณชายอยู่ฉือนะครับซึ่งที่เราให้คุณหญิงเล็กเราไปทำความรู้จักนั่นเอง นี่ รอบๆก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีเมืองหนิงหลิงเซียงอือเฟิงชิวจินหยาง พวกนี้ก็จะมีนี่เจ้าเมืองของแต่ละเมือง เป็นขุนนางนะครับ อันนี้คือนา ที่เขาจะขายนั่นเองเราปลดล็อก มณฑลใหม่ออกมาเป็นมณฑลซานชวนอยู่ในสถานะที่แตกสลายนะครับเพราะว่ามีกบฏนั่นเอง แล้วนี่ก็คือกบฏที่ยึดในแต่ละหัวเมือง แสดงว่าเราจะต้องไปตีคืนใช่ไหมล่ะ โอเคเลย ตระกูลเราสถานะทางการเงินตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโฟลว์นะฮะ ไม่ขัดสนเท่าไหร่นัก ก็ยังไม่ได้มีอะไรมาให้เราได้ใช้งาน เยอะนะครับ โอเคผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะต้องให้ กินเนื้อบ้างใช่เราต้องมีเนื้อบ้างนะครับ แล้วก็มีผักด้วย นี่เราจะเปลี่ยนมาปุ๊บ เพื่อให้ซื้อทั้งหมดเลย อย่างละ10ทำการซ่อมแซมที่เรียกว่าเรือนข้าง ซึ่งเรือนข้างทำอะไรใช่ไหมเรือนข้างจะเป็นที่อยู่อาศัยของคนรับใช้นะครับ ซึ่งเราจะอัปเกรด ให้มีคนรับใช้ทั้งหมด4คนนะ แล้วก็จ้างคนรับใช้มาเลย4คน เราจะเอามาเพื่อให้เขาได้มา ปฏิบัติ ทุกๆคนนะครับ นี่ ของแต่ละเรือนจะต้องมีคนรับใช้1คน แล้วก็โอเคครับสำหรับใน ตอนแรกของเกม House of Legacy นะครับผมหวังว่าทุกคนจะ เพลิดเพลินไปกับการดูเกมนี้นะครับ ก็ เราจะหยุดกันไว้ที่ ปีที่2นะครับ เดือนที่2 แล้วก็วันที่21 โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าตระกูลเราจะ สามารถที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหม หรือว่า จะเป็นตระกูลคนจนแบบนี้ต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกันนะครับ ติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ